สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยทำน้ำยาปลากระป๋องนะคะ แต่ว่าตอนทำพี่อ้อยไม่ได้ทำให้ดูเนาะ ทำเหมือนน้ำยาทั่วๆไปนะคะทำเหมือนน้ำยาทั่วๆไป ก็คือเป็นน้ำยากะทินะคะ แล้วก็พี่อ้อยใช้เป็นปลากระป๋องเจนะคะ วันนี้จะมาทานน้ำยาปลากระป๋องเนาะ ผักอื่นก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปตลาดเนาะ วันก่อนนี่ลูกออกไปข้างนอกทำงานนะคะ เขาก็เลยซื้อถั่วงอกมาให้เนาะ ก็เลยได้ใส่ถั่วงอก ของพี่อ้อยจะทานเผ็ดนะคะ แต่ว่าตัวน้ำยาพี่อ้อยทำไม่เผ็ดเนาะ ก็ลูกๆไม่ทานเผ็ดนะคะ ลูกพี่อ้อย2คนเนาะ ลูกชายก็ไม่ทานเผ็ด เราทานเผ็ดก็ต้องเติมเอาเอง ประมาณนี้เลย มาทานด้วยกันค่ะ น้ำยาปลากระป๋อง น้ำยาเจนะคะ เป็นปลากระป๋องเจเนาะ เจปลากระป๋องของกวงตี้นะคะ เป็นปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศนะคะ ของกวงตี้เนาะ อาหารเจนะคะ ซื้อได้ตามวัตถุดิบเจเนาะ ซื้อได้ตามร้านที่ขายอาหารเจทั่วๆไปนะคะ บางร้านเขาจะมีเผื่อมาขายให้ลูกค้านะคะ ก็ติดต่อหรือสอบถามเขาได้เลยเนาะ อย่างพี่อ้อยก็ซื้อมาจากร้านที่ขายอาหารเจนะคะ เหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิป ทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ